แนวเอา
เห็นแล้ว นี่ นั่นของอายุ
เนาะพลาดก็
ได้แล้ว
กราบสวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกรอบกันแล้วกัน
เนาะพลาด
ไปแล้ว
สวัสดีตอน ค่ำๆพักกันหากินมดกินแมงแล้วรอบค่ำๆนะผม
ได้แล้วได้แล้ว
ของแสบ
ได้แล้ว
พักกันลงมาเอาแมงสาบ
ได้แล้วได้แล้ว
ของแสบ
อยู่ต้นม่วง
สบายดีป่าลุง
คันน้องไปแล้วพี่น้องเลย
สวัสดีพี่น้อง
แนวเอากันใส่กันจ้องนะคะ
มันบ่มีทงแยง
นี่เด้ต้นก็พอมันเมิดนะ
นี่เห็นแล้ว
จ้ามาโลด
มันบ่บินมันบ่บินอยู่ในต้นม่วงนั่นแหละ
เอารถมันหลายบ่
เอาไปกินแรงเหรออาหารแรงเหรอเนี่ยอาหารแรง
อันนี้บอกม่วงแก้วอะไรเนี่ย
แกออกจากต้นนี้นะ
เออ
ต้นนั้นต้นนี้ก็แม่น
ต้นนี้ก็แม่ เด้ต้นหนึ่ง
ดี เราได้ต้นมะม่วงแก้วสืบทอดแล้ว
มองม่วงกระซ้อแน่
มะม่วงแก้วสืบทอดสองต้น
ตายบ่ได้ตายเด้อยามฝน
ปลูกปลูกไว้ให้ข้าน้องอย่างเด็ดพี่น้องเลย ต้นมะม่วงก็ลงมาปลูกไว้อยู่พี่แล้วจะป๊าดจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า มันสิบ่ไปมันบ่อันนี้นะแนวเอาเจ้าน่ะนะ ป๊าด โอ้ย
ดูไม่ไว้กูน้ำนะ
สมักกะดอแท้บางเนี่ยคุณ สิเอาได้เพราะนี่นะสิบ่บินบ่
มันก็มันล้มอยู่เกือบล้มได้
โอ้ยท่านเอา
อ๋ออ๋อ อีกพอไอ้
โอ้ยนี่นี่ได้ก้นเจ้านะ
ใช้มาจอกหนึ่งเด้ โอ้ มันดาวมันล้มมัน
เยอะแยะ
มันบ่อยากบินน่ะ
ก็จะไป เอาใช้จอกหนึ่งเด้
มันโค้งกันเด้
มาจะหาจับเอาแล้วขนาดนี้
นั่นไงมีลาย
ไปไปแล้วแมว จับเอาก็ได้อยู่นี่มันล้มอยู่
โอ้ยเอาข่าวนี้
เด็กไปเอาข้าวจองได้ น้ำเอาข้าวจองไป
อืม
โต๊ะนั่นแต่ก็ยังหลายอยู่จ้ะ
ตัวใดก่อน โอ้ยกล้องคอยกันจนบิด
เดี๋ยวหาจับเอาแล้วขนาดนี้ เออน่าจับเอาดีกว่า พี่น้องเอ้ยหากินหมดกินแมง
<laughs> เดี๋ยวมันคูเออโต้งไว้อยู่หันแล้วเดี๋ยวนี้เออ
หากินหมดกินแมง
โต้งไว้มันคูโคบๆลงผม
ก็ได้อันนั้นอยู่เด้ พอน้ำได้ไหม
อ้า มันฮอดบ่อยากบิน
นี่นะจุ่มลงแน่จุ่มลงแน่
มันฮอดบ่อยากบิน
แดดแดดมันบินนี่นะ
โอ้นี่มันเครื่องฟ้าเครื่องฝนอยู่อ้อเอิญเจ้าเจ้าโตมาโลดแล้วเจ้าคูน่ะมันโตปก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 ลง ผู้อย่าปากมีการบ่ให้ปากอีกฉันที่ไปบ่
อู้
โอ้ยผู้เต็มอยู่ทั้งเทิงนะ มันออกยอดอ่อน
นี่เอาอีกได้นะไอ ไม่ตอนช่องลงเลยนะ
อาหารแรงนะครับคือแมลงนะคะ
นี่เพื่อนโดนได้
แมลงสาง คือแมลงสาง ป้าเดี๋ยวเราเจอเอออย่างนี้สุขะ
รอยฉันลง
อย่าพาไปคูเล่นติดล่ะหัวดำ
จะพาไปหาเห็ดได้
มันบินไปแล้วพู มันบินไปแล้ว โอ้ยทางเทิงเห็นได้สิเทิงอย่างนี้ กองเอา กองลงมา
แต่สตอยมีอยู่บ่
มันมันอ่ะช่วงนี้มันโค้มกันแล้วมันไข่แล้ว
มันไข่
สูบเบิ้งสู้ตั้งอันนี้ไปขอบ
อืม
มันเกาะแถวหัว
มันบิน
ตอนเช้าๆนะแห้งก็ฮอดบ่บินได้ กองลงมาอย่างนี้ถึงบ่
มันบินไปทางพุ่น
ฮะ
ไปงานเดี๋ยวจะวน
เจ้าพาว พระดามาจับพี่
เจ้าไปมุมพุทธดิ
เอาคุณ <laughs> โอ้ยนี่มันกูใส่หัวข่อยเบิดเลย ปาดอย่างนี้ ปาดบางไหนพี่ เต็มต้นอยู่ อันนี้คือปาดทางนี้นะแห้งกะลายห้ำสู้
อย่ามองคนดำ
มึงแน่พุ่น
นี่มันเฮียนนี่
ปีนี้แม่งอันนี้หลายหลายพี่น้องเอ้ย
ไปได้สิ
พี่มาเอาข้างพี่รอดมา
มันบินนะ
นี่นี่เอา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 ลุ่มรถเออ
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เอามาคู่นะ
นี่น้ำเฮานี่
เอามาก็โคมาโคมา
เขาก็ได้เพื่อนอีพีอยู่เลย
อืม พี่เจ้านี้ ผูกอยู่พื้นนะกะกองอยู่
เอา
ได้มาลำกระบินขึ้นอีก
มันอยู่ทางไหนนั้น
พี่พี่พี่มาเอาตัวนี้ก่อน
เออย่างลงมาลูก
ไถ
อยู่ในขนอง
ปาดข้างนี้นะกำปีอยู่
อีพอดามเก็บเอาแท้พื้นนะ
เอาตัวลุ่มก่อนนี่นี่
มันบินแถว ใช่แหละ
ปาดหลายอะไร
แนวเอาก็ใครแต่บงบงมองเตี้ย
หลายคักอะไรได้แมงสร้างไปที่โพดโพ
ยังมือเช้าเนาะต้อย
มันก็
หักอยู่นี่
ยังไม่เศร้าอีก
ช่องเจ้า
ได้ดอกอันดอกบะม่วงจังบ่
มากเลยเนี่ย
ก็ช่อง
จัก
อืม
เจ้า
มันสิเอานะได้ยังมือเช้าบ่มีเวลา
มันเลือจากมาอ้ายเข้าหัวเขา นี่ทิพย์
ไข่ อู้มันตายมันตาย
อุ้ยทิพย์อ้ายมันลงมาแล้ว นี่เศร้าชันแห้งไรทั้งเทิงมันออกมาแล้ว โอ้ยกล้องกูกะ
เสียเจ้า
น้ำเก็บมึงนะดำ
หางแต่นห้างบ้านสู
ได้เด้ ไผ
หางแต่นห้างหางแต่นห้างมันมีดอก
บ่ได้จ้ะวะ
พาดกำปั๊มเนี่ย
เก็บว่างไปไหมล่ะ
มันปิดวันวันอยู่
น้ำหลายพวกเราไปจ้าบัดนี้
พี่จะนี่อัดตัวนี้ก้อนนี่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 
นี่นี่นี่เสือจะนี่
เออ
ข้าวเนี่ยพี่ต้อง
นี่
แก้มยังเด้เนาะ แก้มขาว
โอ้
แซ่บได้กูน่ะกินก็แล้วได้นี่
นี่นี่นี่
ว้า
โอ้ยสู้มาตรงเอาลุ่มผู้มึงเนี่ยกองพื้นเต็มพื้นเดี๋ยวเออตรงเอาอยู่ลุ่มทิพย์นะ
บ่แม่นเห็นอีหยัง
ผู้
ต้อยเอาได้บ่
ปาดอยู่ในพื้นแล้วก็
โอ้มันบิน
ให้มันบินขึ้นมา
น่าจะเข้า
เก็บเก็บได้
ใหม่ ให้มันบินขึ้นใหม่
อุ้ยหลายอีหลีว่ะ
เข้าหัว เข้าหัว
อ่ะ อ่ะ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 
หลายอีหลีฮ่า ที่ไหนจ้ะ
ผู้มันบินขึ้นไปที่ต้นอันมากันนั่น
นี่
ตอนหน้าเจ้านั่นบางนี้มันหอบบลงครับ
เอาไล่ล่าง นี่
ม่วงก็จักได้จักหมาก นฮอดเช้าอยู่บ่
บักลาย โอ้
ได้หลายเติบบ่วะ
กองวะ
ยังอยู่บนในทางเทิงผมเอาได้
จะพาให้มันบินขึ้นอีก คุณไม่เท่า
อยู่แถวพื้นนะกองอยู่
ตาก่อน
ถ้าพืชนะติ
มันบินขึ้นอีก
มาได้หลาย
โอ้ยมันติดเชือก
นี่แหละ
หลายเติบแล้ว
ชมอยากมาอยู่
อืม
นี่
ถ้าแม่นมาเอาวะนี่ก็ได้กูคิดว่ามันบ่มี
โอ้ย
แมลงสางอุ้ยระวังขวบ
มาเก็บเอาสักวัน
ผูแถวพื้นนะกองอยู่เดี๋ยวให้มันขึ้นไหม
นี่ เจอแล้ว
ผูทางเทิงนะมันบ่ลงมา
มาเก็บเอาสักวันหน่อย
อุ้ยหมากชีหมากม่วงก็ยังมี
ยอดอ่อนจนเบิด คันแม่นว่าเป็นดอกนี่บ่บ่
ชีหมากม่วงยัง
น้ำมึงด้วยเช้ากูมา
ได้ยัง
เอาไปพริกท้องแล้วมันกูอยาก
โอ้
มาขู่ออก
ต้องรอดแล้วว่าเอาไว้ให้มันอันนะ
โอ้ยมันบินเขาเสือ
น้ำนี่ก็แห้งแห้งเนาะ มันคือแห้งไวแท้วะ มันมีหม่องซึมเหรอ หรือว่ามันใกล้ น้ำบาดาลเขาแล้วมันมันแห้งเหรอ
หาเก็บเอาในชื่อ
เขาอันร้านเอาป่ามาปล่อยจัก
ไตหัว
เหลือจักตู่บุ
ไตหัว
อยู่ทางแปด
อาหารแรงนี่แหละมื้อนี้คือ
ไต
คั่วแมลงสาง
หาย
อยากเบิดแล้ว ไว้บะไว้ไปเอามื้ออื่นเช้าอีก
ใครจะมาเงี้ยหรือ
ห่วย มาเอาอีกมื้อเช้านี่ก็ได้อีกเลย
นี่ค่ะนี่นี่
เกลือป่าบินไปเซย
พูดที่อยู่เทิงอยู่ทีนี้ค่ะ
มันบ่ลงมาเฮ้ย
ที่เป็นปู่แหละ
หน่อยตกลงหั่นซะ
ได้
พาแต่เอาเพราะว่าง่ายทวนลงน้ำ
ปลาแรด
อิหยังมันคือล้นแล้วบักม่วงนั่นน่ะนะ
มันล้นตัวนี้นะ
คือบอกไปกินแล้วมันมันอย่าไปจับ
มันแมง
นี่ในมือเราเต็มอยู่นี่นะ
เก็บ มาเก็บเอาก้อนนี่ไหม
เก็บเอา กูสิง่าย พอละมั้งเอาไว้มื้ออื่นนี่เอาไปคั่วไปไป
เอาอีกเอาอีก
มันสดๆนะไม่ไข่
เก็บยังมัน
เอาลงสูง
โอ้ยเฮาก็สิกินหลายปานใด
เออบ่ได้เอาอะไร
นี่นี่นี่
โอ้
นี่ เต็ม
มันลงมึงอยู่ที่ ลง
เด้อได้คนละแบบ
มัน มันหวานได้นี่นะ
หวานแบบชุกแล้วเนื้อมันก็ลาย
มันเป็นสีเหลืองๆอย่างคือมะม่วงสุกละ
อยู่กายได้ตั้งที่ไม่โลอันขายเห็น
ปีนี้แมงสร้างกินมัน
มันไม่หมากใหญ่กว่านี้อันนี้มันหมากน้อย
เนี่ยต้นนี้นะ ต้นนี้นะดกเติบอยู่ได้หลายหมากอยู่ แล้วเราก็จะมาคั่วกันนะจ๊ะใส่เกลือ
ฮะ
เปิดไฟกันเพิ่มนะ
เออ
ได้หลายเติบค่ะได้หลายเติบเก็บออกใบไม้เก็บออกจ้ะ
ข้างกับเทเต่านะ ที่ยื้ออ่านไป
ไม่เก็บออก
มันไต
คั่วทั้งขี้เหงื่อนี่แหละบ่เบื่อดอก สูตรยายนีคั่วทั้งขี้เหงื่อเลย
น้ำก็มันสะอาดอยู่แล้วน้ำสะอาดมันของอยู่สูงอยู่
กินของสูงนะคะเนี่ยไม่ใช่ของต่ำนะคะ คนลาวกินง่ายค่ะกินกับข้าวกันแล้วค่ะกินหมดกินแมง
อุ้ยบ่ได้หน่อยได้บักลายนึงนะ
กับข้าวกันแล้ว ช่วงที่เบื่ออาหารนี่กินอีหยังกันแล้วจ้ะ อยากกินไปแต่แนวแนวนี้แหละ
ดิเชียงละขวบไปขายถุงละสิบบาท
อืม มันหลายปีนี้แม่งสร้างหลายเหลือเกิน
สิบนั่นให้ได้ดอก จักสอบทางออกมาเมื่อกี้
จ้า โทรครอบพลครัว มีบ้านประกาศเฮ็ดทนน้องหนทาง สองสามมือกันแล้วเราเฮ็ดแต่ในขุมวัด
อีกสองมือ สองมือก็แล้ว
แห้มแล้วแห้มแล้ว มันเริ่มแห้มแล้ว
อีกขวดนี้ แมงสาบคนไทยเขาจะเอิ้นว่าอย่างพี่น้อง
จักแล้ว
ไม่สิให้บอก
แม่งเอียงพี่น้องเอ้ย
คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อจ้ากินเป็นบ่
คนไทยกินเป็นไหมจ้าพี่น้องอุ้ยมันแหมแล้วนี่นี่
คนลาวมากินพี่น้อง คนลาวมากินมันมันนะ
แล้วแรงนะคะเนี่ย จะแบ่งให้ นางทิพย์เพิ่นเอาลงไปกิน เงิน เงินขัวเงินยาเพิ่น
เดี๋ยว มันแห้งๆก่อนค่ะ
พาดมาจนแห้งแล้วจะเบิ่งนะคะ
โตมันยังเปียกอยู่น้อยกันนั่นเลย
อ้าว
อันนี้ข้าวช่วยกินเองนะพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟจ้า
พ่อบอกเฮานะพ่อบอก
พอพอพอให้ข้าวหล่น
เอาไป
นะพี่น้องเอ้ย
กินเลย
นี่คืออาหารแรงนะคะ
เรียกมาแล้ว
อาหารแรงวันนี้ค่ะกว่าแมงสางนั่นเองพี่น้อง ถึงได้กัด
อันนี้
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก้าอีกค่ะติดตามมื้ออื่นกันแล้วกันจ้า
เดี๋ยวมัน ตื่นแต่เช้าจะลงไปเอาใหม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จ้า